น้องน้องมีคนเดิน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมคนดูทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับศิลปินกำลังแต่งหน้าทาตาครับพี่น้องครับผมกำลังเตรียมตัวนะครับ เข้าไลฟ์นะครับผมหมอลำคอเขาของเฮานะครับผมสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ครับผมพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำสลับบันเทิงศิลป์นะครับศิลปินของเฮานะครับผม เมื่อนี้นะครับไลฟ์นะครับตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมครับคอนเซปต์หมอลำคอเขาสลับบันเทิงศิลป์ของเฮานะครับ เมื่อนี้นะครับผมทำการแสดงไลฟ์อยู่ที่บ้านพักหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับบ้านโอนของเฮานะครับเปลี่ยนสถานการณ์นะครับผมเปลี่ยนสถานที่จัดการแสดงนะครับเนื่องจาก ฟ้าฝนนะครับผมบ่เป็นใจนะครับแต่ว่าเฮายังไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับผมยังไลฟ์สด คือเก่านะครับผมไลฟ์เปิด สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเริ่มไลฟ์นะครับผม สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หวานจังเลย นะครับผม นี่ไปหาหัวหน้าเฮา เอาหัวหน้าพยานหนีเขานะ พี่น้องจะพาไป พี่บิ๊กกี้พี่บิ๊กกี้มาแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเพิ่นนั่งอยู่ไสนะครับ อืม เพิ่นว่าอยากเห็นพี่บิ๊กกี้พะนะ นี่พี่บิ๊กกี้
กำลังแต่งหน้าจ้ายังไม่มา
เพิ่นว่าอยากเห็นพี่บิ๊กกี้ก็เลยว่าพามาเบิร์ก <laughs> นะครับผมสวัสดีนะครับอันนี้ทีมงานตากล้องนะครับผมทีมงาน อะไรนะดอกสะแบง ดอกสะแบงแบ่งก็แบกกล้อง <laughs> นะครับพี่น้องนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับหรือว่าจะสนับสนุนเครื่องดื่มทีมงานไลฟ์ได้นะครับ <laughs> นะครับผมทีมงานไลฟ์ดอกสะแบงของเขานะครับยังมาอ่าซอยการใช้งานคือเก่านะครับพี่น้องโอ้ย ใครเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับหน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นในเทวทัศน์เลยเอ้าเหมือนเคยเห็นในเทป
คนสวย
คนสวย
คนสวยรุ่น
คุณเมย์คุณเมย์ดาวิกา
โอ้ย ก็เปลี่ยนเสื้อหายมัน
ซื้ออย่างมาเดียว
ชื่อเมวิกา
เออเมวิกาเอาเพิ่มดาวไปไง
อ๋อ
เออดาวเออเป็นดาวเข้าต้องเป็นดาว
เป็นดาวบอก ลงอีเป็นดาวดาวข้างฟ้า
ดาวคาฟ้า
ดาว ดาวตก
ออกไล่น้ำเขาปะเนี่ย
เออ
บอกผู้จัดการคอนเสิร์ตเป็นวะ
เป็นหวัด แต่ว่าใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว
เป็นหวัด
เอาเป็นหวัดใช่ไหม
เราเอาหวัดมาติดเธอนะ
ไม่เป็นไรทุกคนเป็นเหมือนกัน <laughs> อยากดูพี่บิกกี้เอานี่ไงพี่บิกกี้อ้าว
อุ้ยบอกบาปเนาะ
<laughs> บอแมน
นาฉันจะสวนเนาะ
อันนี้คุณเมย์นะครับผมมานี่นะครับมารวมแต่ในกล้องสวยนะเพราะว่าไฟมันเปิดไฟไฟมันได้นี่ไงเห็นไหมนี่เอาบดตัวได้นี่
เออ มันมีแอปไง
นี่เห็นบอมันมีแอปพลิเคชันหรือเปล่า
ไม่จริง
<laughs> นะครับตอนนี้ทีมงานอาจารย์ดนตรีนะครับกำลังตั้งนะครับผมอุปกรณ์ดนตรีสดนะครับอยากสิบอกว่าเป็นดนตรีสดนะครับนี่ฉากเข้าพี่น้องนะครับผม อันหัวหน้าเพิ่นนะครับผมตามคอนเซปต์เลยก็คือเป็นหมอลำขอข้าวนะครับก็คือหมอลำสมัยก่อนนะครับที่แบบว่า บ่ได้มีเวทีหรือบ่ได้มีแบบว่าเครื่องเสียงที่จัดเต็มระบบไฟที่จัดเต็มแต่ว่าทีมงานสลาของเขานะครับก็คือย้อนยุคแต่ว่าระบบแสงสีเสียงนะครับก็คือจัดเต็มนะครับผมเป็นดนตรีสดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ให้พี่น้องได้ มีความย้อนยุคทันสมัยนะครับผม ย้อนยุคทันสมัยนะครับก็คือ ให้พี่น้องในมวลซืนโฮเซลนะครับ สำหรับไล่มือนี้นะครับผม ใครนะครับที่ยังไม่ได้สนับสนุนสามารถสนับสนุนได้นะครับพี่น้องนะครับผม กระสอบเพียงละ หนึ่งพัน คะแนนนะครับผม กำลังแต่งหน้านะครับศิลปินกำลังแต่งหน้าทุกผู้ทุกคนนะครับพระเอกแซก นะครับผมพระเอกปูเป้นะครับพระเอกแบงพระเอกกอดนะครับผมพระเอกนางเอก แป้ง พระเอกแป้งกุสุมานะครับผมนี่ครับพี่น้องกำลังแต่งหน้า
หน่อยเดี๋ยวโทรตาม
นางเอกติ๋มกุสุมานะครับนางเอกนุ่นนะครับผมกำลังแต่งตัว นะครับ กำลังแต่งตัวกันนะทุกคนตอนนี้นะครับผม กำลังเตรียมความพร้อม เสร็จแล้วขึ้นเวทีเลย เนียน นะครับ นี่ปูเป้ <laughs> พูดถึงว่าเลยแต่ง พูดถึงแล้วแล้ว นะครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับผมเป็นเวลา นะครับสี่โมงแรกของเขานะครับผมนะครับยังมีเวลาเหลือนะครับตอนนี้ยังทันนะครับพี่น้องผู้ใด นะครับผม อยากสนับสนุนศิลปินนะครับสนับสนุนศิลปินได้นะครับผม ถ้าเบิงเบื้องหลังของเฮานะครับ อันนี้ ครับทีมงานตากล้องสุดหล่อ <laughs> ตากล้องนะครับทีมงานดอกสะแบงของเฮานะครับผม นี่เฮาทายเพื่อนเพื่อนกับทายเฮาได้ปะเนี่ย นะครับนี่ครับทุกคนบรรยากาศอ่าวันนี้นะครับมีถ่ายทำกรุ๊ปนะครับผม เป็นวิดีโอนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นวิดีโอแบบว่าเบื้องหลังนะครับหมอลำของเฮานะครับ อ่าทีมงานหมอลำของเรานะครับก่อนที่จะทำการแสดงนะครับก็คือทุกคนมาต้องเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าเป็นการเตรียมของนะครับผม การแต่งหน้านะครับผมนี่ครับขันมือใดฝนตกกับสิลำบากแน่ขันโมมี่แบบหมองอยู่นะครับผม แต่มือนี้นะครับผมมีหมองอยู่เป็นบ้านพักของเฮานะครับย่าบอกงานนี่ก็คือสิกางเต็นท์กันอยู่นะครับกางเต็นท์อยู่นะครับของเอ่อเต็นท์ไผเต็นท์มันนะครับแต่ว่าอ่าย่ำสมมติว่าพออากาศที่เป็นฝนจังซี่เฮาก็ต้องแบบว่าเฝ้าเก็บของนะครับเพราะว่าสิเป็นปลั๊กไฟอย่างนี้ครับสำคัญนะครับผม นะครับ สู้ๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับทีมงานศิลปินของเรานะครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับทีมงานไหลเขาก็กำลังจัดเตรียมนะครับอาจารย์ดนตรีก็กำลัง จัดเตรียมนะครับเครื่องดนตรีนะครับผมเป็นดนตรีสดเลยครับพี่น้องนะครับผม จากดนตรีเป็นเครื่องตีสดเลยนะครับ จากทีมงานคุณมีและมีวิกากับเสื้อ เสื้อดำสวัสดีครับ
แค่เมื่อกี้ใส่มีไหม
สวัสดีครับ
ให้มันเหมือนกันทุก
หมดแล้วว่ามันเป็นแต่ของศิลปิน
เรายืมเหรอวะ
ต้องถามหัวหน้าเนี่ยเพราะ
แค่มาจดได้สิเหรอ
ถามต้องถามหัวหน้าว่ามันหนาสีเหลือแต่ใส่ไงเด้
แม่อะไร
เพราะว่าพี่เพราะว่าเมียนหนาสีเหลือแต่ใส่ไงเพราะว่าเขาหายแต่ศิลปินไอ้นี่ขอเอา
เพราะอันนั้นมันเป็นยังไงที่เกิดข้างหลังมันอยู่
เออ เออนะครับ
แต่ว่ามันอยู่
นะ
แม่เขาที่โตแม่สี่ตัว
เนาะ สี่ตัว
เขาไม่ได้ใส่เสื้อมาเขาใส่เสื้อแบบนี้มาแล้วมันเป็นเขียวเลย
อืม ครับถ้าเบิ่งหัวหน้า กกกพี่เมย์ถามว่ามีเสื้อเหลือไหม อยากให้อยากให้อาจารย์นักดนตรีใส่นะ ยืมก็
สีสี
ตามพี่คุยเสื้อชมพูโอเค
การนี้ไม่ใช่หนัง
นะครับ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบเจ็ดท่านนะครับพี่น้องครับผมฝากกดแชร์กด อ่าไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในเด้อครับผมตอนนี้นะครับผมทีมงานซันเรานะครับวันนี้มีไลฟ์นะครับโปรเจกต์หมอลำขอข้าวนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับ ไปเบิ่งเสื้อพี่เจครับมีเสื้อสีชมพูเหลือไหมให้อาจารย์นักดนตรีใส่สี่ตัว
ไปถามว่าใจอะไรบ้าง
ใส่อะไรบ้างครับ ฝากหน่อย
รู้ไหมว่า ตอนที่ หมอลำไม่สวยที่สุด คือตอนที่เพิ่งลงรองพื้น <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ โอ้ ยังเป็นหน้าแบบไม่มีสีมีสันเหมือนศพอ่ะทุกคน อุ้ยทุกคนพอนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเอาเสียงเพลงลงก่อน
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ฟังเพลงไปนั่มทวนเพลงไปนั่ม สวัสดีทุกคนทางไลฟ์สดนะครับ อันก่อนสีงามก็คือประมาณนี้ล่ะก็สิบ่งามก่อน แต่งไปแล้วอาจสิงามหรือบ่งามก็ได้แต่ว่าก็หาเบิ่ง ขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกือบกินเป็นบุญตา อยากเห็นพี่บิ๊กกี้ คุยพี่ลาไปก่อน
แล้วพอมาเสียงนี้ก็เลย โอ้ ทำไมสี่โมงทำไมมันเป็นแบบเล่นมัน
ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง
ใกล้ชิดศิลปินนะครับ พระเอกล่าน้อยกาฬสินธุ์
ใกล้ชิดสนิทเหมือนชิด
<laughs> กระโดดออกมาจากหน้าจอเลยครับ ครับมีใครคอมเมนต์ไหม คิดถึงคิดถึงสวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเห็นหน้าพี่พิกกี้พี่พิกกี้ยังไม่มาเลยครับผม เป็นกำลังใจให้คุณบูธนะครับที่จากชลบุรีขอบคุณมากครับ นะครับ จะได้บังคับบ่ได้บ่ได้ไล่น้ำ นะครับผม นี่ครับอันนี้พระเอกเอ็ม พระเอกเอ็มศิรวุฒินะครับผู้สีโด่งดังในในเพลงอหย่างก่อนมันขึ้นเป็นร่อง เพลงอย่างกันนะ จากโปลู ก่อนแล้วบ่แตงนะครับ <laughs> นะครับเออ ผู้ที่โด่งดังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสนับสนุนศิลปินทุกท่านด้วยนะครับ นะครับผมคันผู้ใดนะครับเป็นเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับกับศิลปินนะครับฝากกันพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์ ซื้อบัตรหรอเห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มเปิดหรือเปล่า
สนับสนุนหนึ่งร้อยบาทที่เพจชาแนลออนไลน์
ใช่ นะครับพระเอกนพศักดิ์นิพนธ์มาแล้ว นะครับผม กำลังใจพระเอกออสตินจ้าพระเอกออสตินน่าจะแต่งหน้าเสร็จแล้ว อืม กำลังใจพระเอกออสติน อันนี้ก็ออสตินเพื่อกัน อันนี้เอกติน อืม อันนี้ อันนี้อ้อมติน <laughs> เขาต้องลงท้ายว่าสระอิน นะครับมีใครอยากสนับสนุนกำลังใจศิลปินก็สามารถสนับสนุนได้เด้อครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับพื้นที่การแต่งตัวนะครับ เนี่ยพี่น้องนางเอกก้อยอรวานนะครับนางเอกปูเป้นะครับผม <laughs> แม่ติ๋มพร้อมแล้วนะครับทุกคนนะครับ เริ่มกดดันแล้วเออ เริ่มกดดันแล้วนางเอกปูเป้มาถ้าเด็กคืนนะยอดพี่น้อง นะครับ พระเอกโอ๊ตมาแล้วพระเอกโอ๊ตพระเอกเตยนะครับโอ๊ตอภิวัตร นะครับพระเอกเตยจักรพงศ์ ครับมาเลยครับพี่น้อง นะครับ กำลังเตรียมโตนะครับเตรียมตัวรอทำการแสดงนะครับ พี่น้องที่มาไลฟ์นะครับเจอกันในไลฟ์นะครับทุกคน นะครับผู้ใดอยากสนับสนุนสามารถ สนับสนุนทีมงาน ศิลปินนะครับหรืออาจารย์ดนตรีหรือทีมงานตะกองใดนะครับผม ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ นี่ครับพี่น้องฝนตกแต่ว่าทีมงานเขาไล่คือเก่านะครับ ทุกคนกำลังจัดไฟ นะครับ จัดไฟ กับไลฟ์สดของเรานะครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ กำลังใจพระเอกนกขอดูหน่าเน่พระเอกนกกำลังเตรียมของครับพี่น้องเปียกนะครับผมตอนนี้พระเอกนกเปียกอยู่นะครับ พระเอกล่าน้อยกำลังแต่งหน้าอยู่ครับเมื่อกี้พาไปชมนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งแต่งหน้าอยู่เนาะครับผมเดี๋ยวตั้งไปอีกทีนึงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ฝนตกครับพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับผม โอเคครับทุกคนครับผมคืนนี้มีแสดงตลกไหมมีครับมีเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่คือเกานะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์นะครับทุกคน นะครับโอเคครับพี่น้องนะครับผมจังไรฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานนะครับหมอลำสลับบันเทิงศิลป์น้ำเด้อครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมาชมไลฟ์นะครับหมอลำขอข้าวสลับบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้นะครับผมไลฟ์ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมให้พี่น้องในมวลซืนโฮเซลนะครับผู้ใด อยากเบิ้งนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับพี่น้อง คันพลาดเนี่ยถือว่าเสียดายนะครับผมเบิ้งย้อนหลังกับประมวลซัมเบิ้งตอนไลฟ์สดได้ครับพี่น้อง นะครับโอเคนะครับผมไว้เจอกันในไลฟ์นะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์นะครับผมเพื่อสีทำการอัดคลิปนะครับผมหรืออัดวิดีโอนะครับต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องแฟนเพลงครับได้เบิ้งนะครับผมตอนนี้หัวหน้าเขากำลังเตรียมของนะครับผม โอเคครับไว้พอกันในไลฟ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ